เคยเจาะไม้แล้วควันขึ้นแบบนี้ไหมครับ นั่นก็เพราะคุณใช้ดอกสว่านผิดประเภทยังไงล่ะ ดอกสว่านหลักๆนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทได้แก่ ดอกสว่านเจาะไม้ มีลักษณะเป็นเกลียว ส่วนปลายจะแตกต่างกันออกไป มักมีปลายแหลมเพื่อเจาะนำลดการแกว่งระหว่างการใช้งาน ใช้กับไม้เนื้อแข็งและไม้เนื้ออ่อน ดอกสว่านเจาะเหล็ก มีลักษณะเป็นเกลียว ปลายดอกแหลม เพื่อป้องกันดอกสว่านไม่ให้หนีศูนย์กลางเวลาเจาะลงไปบนเหล็กนะครับ แข็งแรง ทนความร้อนได้ดี ใช้เจาะเหล็กอลูมิเนียมและโลหะทั่วไป ดอกเจาะปูน มีหัวคล้ายๆฉลามหัวค้อน เพื่อช่วยรองรับแรงกระแทกจากการใช้งาน ทำให้สามารถเจาะได้ง่าย ใช้สำหรับงานเจาะอิฐ ปูน และคอนกรีต จับคู่กับสว่าน torque หกสิบ นิวตันเมตร อย่าง เอส ซี ดี เอส หนึ่งสองห้า ตัวนี้ เจาะอะไรก็จบ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะไม้ เจาะเหล็ก และเจาะปูน เจาะอะไรก็ไม่พลาด แค่เลือกดอกให้ถูกประเภท เอส ซี ดี เอส หนึ่งสองห้า ตัวนี้ เจาะไม้ เหล็ก ปูน ได้หมดในตัวเดียว อย่าให้เครื่องมือดีๆแบบนี้หลุดมือไปนะครับ กดที่ตะกร้าเลย